ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ SA เล็งเปิดพรีเซลโครงการใหม่ ดันยอดโอนพุ่ง ไซมิส แอสเซท เปิดพรีเซลโครงการใหม่อีกสองโครงการ Luxury Villa ราชพฤกษ์ ปิ่นเกล้า มูลค่า สองพัน ล้านบาท และแลนด์มาร์คเกษตรศาสตร์ ที เอส เอช Station มูลค่า สองพัน ล้านบาท ภายในไตรมาส สอง ของปี หกห้า ตามลำดับ ดันการเติบโตอย่างมั่นคงนายขจรสิทธิ์ สิ่งสรรเสริญ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท ไซมิส แอสเซท จำกัดมหาชน หรือ SA ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจร ภายใต้แนวคิด Essence of Life สร้างกำไรให้กับทุกการใช้ชีวิต เปิดเผยว่าปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างเตรียมเซลล์แกลเลอรี่ของสองโครงการใหม่ เพื่อเตรียมเปิดพรีเซลภายในไตรมาสหนึ่งและสองของปี สองห้าหกสี่ นี้ได้แก่โครงการแนวสูง เป็นคอนโดมิเนียมแลนด์มาร์คเกษตรศาสตร์ ที เอส เอช Station ในพื้นที่ทำเลทุ่งสองห้อง ติดสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีทุ่งสองห้องมีจำนวน สี่ร้อยสามสิบหก ยูนิต ราคาเริ่มต้นที่ เก้าหมื่น บาท ต่อตารางเมตร มูลค่าโครงการประมาณ สองพัน ล้านบาท และโครงการแนวราบเป็นบ้านเดี่ยว Luxury Villa ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้า ในพื้นที่ทำเลโซนราชพฤกษ์ พรานนกพุทธมณฑลสายสี่ เดินทางเพียง สิบ นาที ถึงทางด่วนศรีรัช และเพียง สิบห้า นาที เพื่อเข้าสู่สาทรใจกลาง ซี บี ดี มีจำนวน หกสิบเอ็ด ยูนิต ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ล้านบาท มูลค่าโครงการประมาณ สองพัน ล้านบาท บริษัทเตรียมเปิดพรีเซลโครงการ Mixed Use แห่งใหม่ แลนด์มาร์ค เกษตรศาสตร์ ที เอส เอช Station ซึ่งเป็น Mixed Use แห่งแรกและแห่งใหม่ บนถนนวิภาวดี ติดสถานีทุ่งสองห้อง ซึ่งนับเป็น Mixed Use Project ที่ สาม ของ ไซมิส แอสเซท และโครงการ Luxury Villa แอท ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้า โดยมั่นใจว่าด้วยทำเลที่ตั้ง ประกอบกับการออกแบบอาคารที่โดดเด่นสวยงาม ฟังก์ชันใช้สอยพื้นที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มาพร้อมกับราคาที่เหมาะสม จะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างดี ซึ่งจะช่วยผลักดันยอดขายรอโอนเพิ่มขึ้นตามเป้าหมายที่วางไว้ นายขจรสิทธิ์กล่าวอีกว่า บริษัทยังมีโครงการเปิดขายพร้อมโอนอีกหลายแห่งที่น่าสนใจ ได้แก่โครงการ วินดัม รีซิเดนซ์ บริเวณตรงข้ามศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โครงการ วินดัม การ์เด้น รีซิเดนซ์ ซอยสุขุมวิท สี่สิบสอง โครงการรามาดาพลาซ่า รีซิเดนซ์ ซอยสุขุมวิท สี่สิบแปด โครงการรามาดา รีซิเดนซ์ ซอยสุขุมวิท แปดสิบเจ็ด และหมู่บ้านแนวราบ ไซมิสคิน รามอินทรา เป็นต้น ซึ่งหากสนใจสามารถเข้าชมห้องตัวอย่างได้ที่โครงการ หรือศึกษาข้อมูลออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของ ไซมิส แอสเซท ได้เลยค่ะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร หนึ่งสามศูนย์หก ขณะเดียวกัน บริษัทยังคงวางกลยุทธ์ มุ่งสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจรอีกด้วย โดยได้ตั้งเป้าหมายในการขยายธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อเป็นการตอบโจทย์กระแสธุรกิจส่งอาหารหรือ Food Delivery ที่ปัจจุบันมาแรงมากๆ เพราะคนนิยมสั่งในแอปกันเป็นส่วนใหญ่ และยังมีแนวโน้มการเติบโตมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดบริษัทได้จัดตั้งบริษัทย่อยใหม่ เป็นบริษัท ไซมิส แอสเซท แอนด์ เวลท์ แมเนจเมนต์ จำกัด หรือชื่อย่อ เอส เอ เอ็ม ซึ่งก่อตั้งมาเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการประกอบธุรกิจบริหารสินทรัพย์ พร้อมจับมือกับบริษัท Infinite Wealth Enterprise จำกัด เพื่อร่วมทุนการประกอบธุรกิจบริหารสินทรัพย์ เช่น การรับซื้อ โอน หรือประมูลสินทรัพย์เพื่อนำมาบริหาร หรือจำหน่ายจ่ายโอนต่อไป ตลอดจนรับเป็นที่ปรึกษาให้แก่ลูกหนี้ สถาบันการเงิน หรือผู้ประกอบธุรกิจทางการเงิน ในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ และการดำเนินงานการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อวางรากฐานบริษัทสำหรับการขยายฐานรายได้ ให้สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง เพื่อมุ่งสร้างผลตอบแทนที่ดีแก่ผู้ถือหุ้นอีกต่อไป รวมทั้งกสิกรปล่อยกู้ไซมิสแอสเซท หนึ่งจุดหก พันล้าน พัฒนาโครงการ แลนด์มาร์ค แกรนด์สเตชั่น ธนาคารกสิกรไทย ลงนามปล่อยสินเชื่อมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาท ให้บริษัทไซมิสแอสเซท จำกัดมหาชน เพื่อพัฒนาโครงการ แลนด์มาร์ค แอท แกรนด์สเตชั่น โครงการอสังหาริมทรัพย์แบบ Mixed Use ภายใต้แบรนด์ เคสเซีย บาย บันยานทรี กรุ๊ป แลนด์มาร์คแห่งใหม่บนทำเลศักยภาพ ย่านรามอินทราใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูและศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ ตอบรับเทรนด์การขยายเมืองและลดการกระจุกตัวใจกลางเมือง นายปัญญาคงคาไพศาล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทย กล่าวว่าธนาคารกสิกรไทยได้ให้การสนับสนุนการพัฒนาโครงการ แลนด์มาร์ค แอท แกรนด์สเตชั่น ของบริษัทไซมิสแอสเซท จำกัดมหาชน ด้วยวงเงินสินเชื่อ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาท ด้วยความเชื่อมั่นในสถานะการณ์การเงินและประสบการณ์ในการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์มากกว่า สิบ ปี โดยโครงการ แลนด์มาร์ค แอท แกรนด์สเตชั่น เป็นโครงการ Mixed Use ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิต ประกอบกับที่ตั้งอยู่บนถนนรามอินทรา ถือเป็นทำเลยุทธศาสตร์ของพื้นที่กรุงเทพตอนเหนือที่มีความโดดเด่น ด้านคมนาคม รวมถึงรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่อำนวยความสะดวกในการเดินทาง นายขจรศิษย์ สิ่งสรรเสริญ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไซมิสแอสเซท จำกัดมหาชน กล่าวว่าไซมิสแอสเซทขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทย ที่เชื่อมั่นในศักยภาพของบริษัท โดยไซมิสแอสเซทพร้อมที่จะนำวงเงินสินเชื่อดังกล่าว เดินหน้าพัฒนาโครงการ แลนด์มาร์ค แอท แกรนด์สเตชั่น มูลค่าโครงการกว่า สี่พัน ล้านบาท เพื่อที่จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ใจกลางรามอินทราที่จะต้องตอบโจทย์ ทั้งผู้อยู่อาศัยด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน จากการเป็นโครงการ Mixed Use ที่มีทั้งที่อยู่อาศัย โรงแรม สำนักงาน และพื้นที่การค้า โดดเด่นด้วยการตกแต่งสไตล์ มอฟ ในราคาที่จับต้องได้ และยังใกล้กับศูนย์การค้าแฟชั่นไอส์แลนด์ เดอะ พรอเมเนด รวมทั้งสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูอีกด้วย ทั้งนี้โครงการ แลนด์มาร์ค แอท แกรนด์สเตชั่น คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหุ้น ไซมิส แอสเซท บ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์ อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆ จากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ